อ๋อไม่ไหวแล้วโว้ย ท่านผู้ชมผมโคตรไม่ไหวเลยตอนนี้ผมคลั่งมาก อ๋อ ไม่สนแล้วโหมดอะไรอะอ๋อ มาเมย คือ ตอนนี้ อ๋อตอนแรกผมก็กะว่าจะไม่เล่นเกมเฮี้ยนี่นะคือแบบ คือผมไม่ได้เล่นเกมเฮี้ยนี่มานานแล้วอะคือคุณคุณคุณผู้ชมเข้าใจอารมณ์แบบไอ้ที่กูไปเจอมังงะเรื่องหนึ่งอะแล้วคือแบบเนื้อเรื่องไม่ดำเนินมาโคตรดีแล้วแม่งคือแบบโอ้ ไอ้เชี่ยตอนใกล้จบอะไอ้เชี่ยคือคือตอนล่าสุดอะไอ้เชี่ยแบบ ฮะไอ้เชี่ยพระเอกกับนางเอกแบบอะไรวะคือแบบโอ้ มันอารมณ์แบบคล้ายๆแบบไอ้พระเอกไอ้เชี่ยมึงคือแบบมึงแอบชอบผู้หญิงคนอื่นแต่คือมึงไม่มีอะไรคือมึงไม่มีมึงทำเรื่องอย่างว่า กับ ผู้หญิงอีกคนไอ้เชี่ยแล้วมึงคือแบบแล้วมึงก็บอกว่ามาบอกปฏิเสธนางเอกไอ้เชี่ยแล้วคือแบบแล้วนางเอกแม่งก็ไปมีอะไรกับคนอื่นอีกไอ้เชี่ยแบบเป็นอะไรที่แบบไอ้เชี่ยกูแบบพีคมากอ่ะไอ้เชี่ยเอ้ย กูแบบอะไรวะ กูไม่เข้าใจคือไม่คือคือคือกูไม่เข้าใจเลยอะคือทำไปเพื่ออะไรไอ้เชี่ยแม่งดำเนินเรื่องมาอย่างดีโอ้โห กูแบบ อะไรวะ เฮ้ยแบบไม่เข้าใจอะอะไรประมาณนี้นะครับ เฮ้ยแล้วคือแบบท่านผู้ชมเข้าใจอารมณ์แบบแบบช็อต feel ไหมอะเออแบบไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย คือแบบโอ้โหผมแบบอยากจะปาปาโทรศัพท์ทิ้งเลยอะไอ้เชี่ยอารมณ์เสียจัด โอ้โหดำเนินเรื่องมาอย่างดีไอ้มาพีคตอนท้ายโอ้ ผมว่าผมไม่อยากจะเจอ เอ็น ที อาร์ แล้วมาเจอแบบนี้แล้วกูหัวเสียชิบหายเลยว่ะ โอ้โห แม่มือ คุณท่านผู้ชมที่อ่านมังงะน่าจะเข้าใจอารมณ์แบบ เออแบบดำเนินเรื่องมาอย่างดีไอ้ตอนท้ายแบบมาแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อ คือผมอยากจะแบบอยากรู้หน้าคนเขียนมากเลย ผมอยากจะแบบ มันนี่ที่กระโดดถีบสองขาอะไรประมาณเนี้ย เออผมอาจจะคำหยาบเยอะไปหน่อยแล้วก็ คือมัน คือคือผมต้องมาระบายคิดเอาอะผมต้องมาระบายในคลิปอะ ผมไม่รู้จะไปเล่าให้ใครฟังอะ นั่นคือแบบ เย็บเป็บเอ้ย ตอนนี้ผมไม่สนอะไรทั้งนั้นอะมาเถอะตายก็ตาย มา คัมมอนแมน เอ้ยไม่สนแล้วเว้ย มาเถอะ อืม วิ่งมาชิงกัน จำได้ให้วิ่งชิงกันนี่แรง ไหนมึงอยู่ไหนไหนไหนอยู่ข้างล่างอยู่ข้างอยู่ข้างล่างเหรอพี่อยู่ข้างล่างเหรอพี่อยู่ข้างล่างเหรอพี่หืมหืมอะไรพี่อ๋อกูหัวร้อนมากตอนเนี้ย ผมมีว่ากู หัวร้อน ก็จะหัวร้อนอะตอนนี้ผมหัวเป็นลาวาตอนเนี้ย มันลุกลุกแบบลุกลุกเลยอะโอ้โหแบบ ก็อยู่กับเรื่องเดิมดีอะตอนเนี้ยผมแบบโอ้โห โอ้ท่านผู้ชมคิดเอาอะผม แบบว่ากับสิ่งนี้จริงๆคือแบบโอ้
Protection barrier up and running.
แตกซะ
Kill.
ชูตัวเองไรน้อง อุ้ยผมแบบอือหือ ชอบฟิวจัด ไอ้ผมแบบโอ้โหแบบคือปกติอะผมเป็นคนอ่านมังงะชิวๆใช่ไหมแล้วคือแบบพอผมมาเจอแบบเนี้ยคุณก็จะอารมณ์แบบช็อต feel ไหม คือแบบโอ้โหผมแบบ อะไรวะ ผมไม่เข้าใจหลักการของมังงะเรื่องนั้นทันทีเลยอะ
อะไรแชมป์
โอ้โหอุ้ย
นี่อะไร
คือแบบ โอ้โหมึงก็เกินไปอ่ะคือ คือแบบดำเนินมาอย่างดีแล้วมึงมาพีคตอนท้ายแบบ อะไรอะผมไม่เข้าใจคือคุณทำไปเพื่ออะไรอะไรประมาณเนี้ย โอ้ผมแบบใจผมพูดว่ายังไงผมพูดหลายรอบมากเลยนะท่านผู้ชม ผมแบบคลั่งตอนนี้ผมคลั่งมากอะผมกะว่าจะไม่เล่นเกมเชี่ยนี่แล้วนะ โอ้โห มันมันมันเกินไปอะคือแบบ ยังไงแล้วอธิบายยังไงให้คุณเข้าใจผม ตอนนี้ผมคลั่งครับกูไม่สนนะกูล่าหมดตอนนี้
ไอ้แชมป์ ไอ้เหี้ย
ฮะ
นี่ขอความร่วมมือหน่อยนะ
เออเออเออ
ช่วยล้างรถลูกล้อหน่อยตื่นสักประมาณหกโมงยี่สิบ
อัดคลิปอยู่ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยกูไม่สนอะตอนเนี้ย มาแล้วไหนมึงอยู่ไหนกัน มาดิ ไหนมึงอยู่ไหน ไหนมึงอยู่ไหนกัน ฮะยาไม่โหลดหรือยังไง ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจตอนนี้ผมไม่สนใจทั้งนั้น ไม่ใช่ยานี้อันนี้อันนี้ เปลือง ไหน ทักมาทำไมกัน โอ้โหทักมาตอนอัดคลิปอะไรครับ เดือดรัวๆเลยอ่ะบอกเลยได้ลง YouTube แน่นอนคนทักมาได้ลง YouTube แน่นอนหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ อือหือ ไหนมันอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย อืมมาให้กูระบายหน่อยดิ โอ้ยตาล่านี่ตีนตีนตีน ตีน เจอตีน ตีนอยู่ข้างบนเหรอข้างบนข้างๆข้างๆนี่ว่าอยู่ข้างบน ไหนมันอยู่ไหนอยู่ไหนของมันวะ ลงหนได้เหรอ อะไรวะ นั่นไง
Protection barrier up and running.
ไอ้หนู sorry man ทันไหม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  โอ้โหไม่ทัน โอ้โห อะไรวะ ไหนกูตายตรงไหนวะเนี่ย ตายตรงไหนวะ What the fuck ไม่สนแล้วกูไม่รู้สนแล้วคำหยาบคำเหยิบไม่รู้ไม่สนไอ้เหี้ยตอนนี้กูอารมณ์ขึ้นมาก อย่างที่ผมบอกต้นต้นคลิปอะไอ้เหี้ยตอนนี้กูไม่สนอะไรทั้งนั้น ไอ้กูช็อต feel จัดไอ้เหี้ยกู กูกูแต่ที่อยู่ในวงการมังงะมาไอ้กูแบบโอ้ อะไรวะ อือหือศพกูหายเลยมันเก็บศพกูไปแน่นอน ชัวร์หนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ไม่กูไม่สนกูจะไปหามึงกูจะเอาตาร่าไปหามึง ไม่สนเอาปืนพกเนี่ยแหละไล่ยิงมึงอะมา ไอ้เหี้ย ไอ้สวดไอ้มารัวไอ้มาและไอ้อะไรก็ตามอะมึงจะเชื่ออะไรก็ตามอะตอนนี้มึงอยู่ไหน อยู่หลังกู ไม่สน วิ่งมาหยิบปืน ไม่กูไม่เข้าใจกูตายตรงไหนวะ ปืนนี่แหละไปไล่ยิงแม่ง นะอยู่ในวง อ่ามึงอยู่ในแถวนี้อ่ามึงอยู่ข้างล่างจะให้ลูกชาย อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยเอ้าอะไรวะ อยู่เครื่องบินเหรอ มันอยู่ไหนของมันวะ ไหนมันอยู่ไหน ฮะอยู่ไหนวะ What the fuck ข้างบน คือยังไงไหน มันอยู่ไหนวะ ไม่ได้จะเจอเว้ย ถ้ากูเดินจริงนี่เกินไปแล้วนะ ไม่สนฮีแต่อะไรทั้งนั้น ไหนมึงอยู่ไหน มึงไปของมันวะสไนแม่งส่องอะ มันอยู่ข้างบนเหรอ โยมมึงอยู่ข้างบนน่ะ เอามันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ววิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว หืมชิบมึงเร็วจังวะ ที่จุดซื้อของอ่ะ ไม่ใช่มันไม่อยู่ที่จุดซื้อของ เล็กลงเรื่อยๆ
Taking fire!
Protection barrier up and running. Squad wiped out.
ผมไม่สนอะไรทั้งนั้น ตอนนี้กูไม่สนอะไรทั้งนั้น มาเหอะมาเหอะกูมาให้หมดกูบอกพวกมึงมาให้หมดเลยเลย มาให้มาทุกตัวนะบอกก่อนนะ เนี่ยกูตายก็ไม่สนตอนเนี้ย ไอ้คนเงียบจัดเลยอะต้องไปเอาตาล่าอีกอันเอ้ยเมื่อกี้ไม่ใช่ตาล่า ไหนวะ เออเกาะม่วงเยี่ยมครับ ยิงเรียกเลยเนี่ย เป็นไหนกันหมดวะ กูไม่ได้เข้าเกมที่นี่นานมากเลยนะ รู้สึกมือกูไม่ตกเหรอวะ ไปไหนวะ เฮ้ยมึงไปไหนกันเนี่ยเฮ้ย โอ้ ไปไหนกันวะ เชื่อรถใหม่เหรอนะ รถใหม่หรือรถเก่าวะนะ
The safe zone has been redefined.
รถเก่านี่หว่า
Loadout airdrop incoming.
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงกูเจอละไหนวะ
Enemy hit.
เฮ้ยมันเป็นไหนกันวะข้างบนเหรอ What the
The safe zone is shifting.
What the นี่นี่นี่ อะไรพี่ กูเห็นเยอะอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่เห็นแค่ตัวสองตัวนะเมื่อกี้เนี่ย ไปไหนกันหมดน้องชายหืม อืม
Safe zone has been redefined.
ตอนนี้กูรูดกูรูดหมดไม่สนลูกใครตอนนี้ sniper ทองกูไม่สนด้วย เล่น sniper ตอนเนี้ย สองนัดเหรอวะเปลี่ยนแม็ก จะเล่นปืนอะไรนี่ดีวะ ปืนแดงของมันเนี่ย มาปืนนี่แหละเอาไปรูดพวกแม่มไอ้เหี้ยกูไม่สนแล้วตอนนี้กูรูดหมด snipe ก็ระยะไกลเอา คนไหนวะกูเห็นเยอะแยะอยู่นะ นั่นนั่นนั่น
The safe zone is shifting.
ใครวะ ตัวใหม่อะ ตัวใหม่เหรอพี่ ใช่ตัวใหม่ไหม ตัวใหม่เหรอเปล่าวะ โอ้โห แต่คิดเป็นตัวเน็ตปี
Protection barrier up and running. Enemy hit.
The safe zone has been redefined.
Eliminated.
มาดิ มาดิ เล่นหมดอ่ะกูเล่นหมดอ่ะตอนเนี้ย
The safe zone is shifting.
ไงมีไหนไม่โดดลงมา โดดลงมาเฮ้ยเสียงรถเฮ้ยเปิดโล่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 สู้เปิดโล่สู้ เปิดโล่สู้ เปิดโล่สู้เปิดโล่สู้ อะไรวะ ทีนี้แตก นั่นไง จากระยะไกลเลยเหรอพี่ ไม่ทัน มาผมมาแค่นี้แหละผมมาใครผมมาระเบิดอารมณ์เฉยๆนะผมมาระเบิดอารมณ์ไม่เฉย มาเว้ย อืม คือแบบมันยังไงอะคือแบบ เอาง่ายๆผมสติแตกไปเลยอะเจอเจอไอ้อะไรแบบเนี้ย คือแบบวัด ใครๆจะว่าผมปัญญาอ่อนหรืออะไรก็ช่างอะตอนเนี้ยคือ คุณเอาใจอารมณ์แบบ คือแบบอารมณ์เดินโอเคเรื่องมันมาดีๆคล้ายๆไททันอะไอ้เหี้ยมันมายังซึ้ง ไอ้เหี้ยมันจบตอนท้าย แต่ก็เข้าใจหลายๆคนนะที่ว่าแบบ เออแบบเออเอเลนมันอันนู้นอันนี้อะไรประมาณเนี้ยคือผมพอพอเข้าใจอยู่นะ อ่า แต่บางอย่างอ่ะบางอย่างอ่ะคือแบบ ไอ้พูดพูดออก YouTube ก็ยังไงยังไงอยู่อ่ะ คือมันเป็นแบบ พระเอกอ่ะ คือพระเอกอ่ะกับนางเอกแม่งอกหักเว้ยแล้วแบบอะไรวะ เออแบบ <laughs> พอกูดูถึงตอนล่าสุดเฮ้ยกูแบบ ไอ้เหี้ยคือ กูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะคืออืม ท่านผู้ชมก็ลองไปหาอ่านดูนะเดี๋ยว อืม จะเอาไงดีเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปดีไหมเดี๋ยวช่องผมบิน ไม่เอาแล้วกัน ก็มันเป็นช่องมันเป็นเกี่ยวกับ เอาพูดง่ายๆมันเป็นเว็บหมีมันเป็นเว็บหมีมันเป็นเว็บหมีคืออ่านมันจะมีมังงะปกติกับมังงะสิบเอ็ดบวกแล้วคือแบบ เชี่ยคือกูไปอ่านสิบเอ็ดบวก ใช่แล้วตอนจบตอนล่าสุดอ่ะมันมันยังไม่จบคือมันตอนล่าสุดอ่ะ คือ what the fuck ไอ้กูแบบโอ้ถ้าคุณไปเห็นนะคุณจะมีอารมณ์แบบขัดใจชิบหายอ่ะ เออเอาพูดตรงๆอย่างนี้เลยท่านผู้ชม <laughs> แบบอะไรวะ โอ้โห ผมนี่แบบแทบจะแบบยังไงอะ รับลูกศรรอเลยอะแบบรับรับลูกซองอะไอ้แบบกูอยากจะถือลูกซองเข้าไปในตัวเรื่องนั้นอะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยท่านผู้ชม เออตอนนั้นผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละ คือผมมาระบายความ ความวิปริตอะเอาพูดอย่างนี้ก็ได้วิปริตเลยแหละ เออเอาเอาแค่นี้แหละ ถ้างั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะกับหน้าหล่อๆนะเออผมก็ไปละ ซาโยนาระ ฉันไดโก